เพราะว่าจะทำให้เรา เอ่อแข็งแรงนะลุกเดินไปไหนก็ยังพาของหนักตั้งสี่สิบกิโลไว้ได้แล้วพระก็เป็นอนุสติเตือนใจนะท่านก็บอกว่าเหมือนเอามือเอ่อดึงฟ้าฟ้านะครับท้องฟ้าลงมาแล้วอีกมือหนึ่งก็ดัน เอ่อพระสุธาพระสุธาก็คือพื้นดินให้คว้ากับดินเนี้ยลงมา บรรจบกันอะไรแบบนี้นะครับนะก็จะทำให้เราก็กลั้นลมปราณ ก็อันนี้ก็เหมือนกับการฝึกเอ่อเรื่องของเอ่อโยคะส่วนหนึ่งนะครับซึ่งไปดูคลิปของหลวงพ่อจำเนียรนะแห่งวัดถ้ำเสือได้น่าจะมีอยู่ใน Google นะครับอันนี้ก็ก็ฝึกได้ฝึกได้หรือคนจีนที่เขาไปเอ่อ เอ่อรำท่ามวยจีนอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายตามวัย นะไม่ใช่ว่าเราจะไปวิ่งนะครับไป กระโดดไปอะไรมันมันก็ กระดูกเรามันมันไม่เหมือนกับเด็กหนุ่มๆนะสาวๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายที่พอเหมาะกับร่างกายของเราอันที่สองก็คือเรื่องของอาหารนะครับ อาหารเนี้ยควรที่จะ ลดอาหารไอ้ พวกรสจัดนะครับนะถ้าเค็มจัดมันก็จะมีความดันสูง แล้วก็ถ้าหวานจัด <laughs> เบาหวานก็จะมาอีกนะครับก็อาหารก็รสชาติก็ปานกลางนะครับผมถ้า รับประทาน เพื่อสุขภาพอย่าเพื่อปากอย่างเดียวไม่ได้กินแต่ส้มตำปูดองทุกวันนะครับ <laughs> ความดันก็ขึ้นนะครับแล้วก็ท้องก็เสียด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลเรื่องอาหารแล้วก็ ถ้ามีพวก สิ่งมึนเมาก็ไม่ควรนะครับผู้ชายเนี้ยนะเหล้ายานะครับผมบุหรี่เนี่ยสำคัญมากเลยสูบบุหรี่มวนหนึ่งเนี้ยก็จะทำให้อายุสั้นไปห้านาทีแต่ผู้หญิงก็ก็ไม่มีปัญหาเรื่องบุหรี่นะครับผมอันนี้ก็ดูแลเรื่องของอาหารนะควรรับประทานผักผลไม้แล้วก็ บอกว่าบางคนนี้รับประทานผักผักผลไม้แต่อายุสั้นเพราะว่ามันมียาฆ่าแมลงนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนผมอยู่ที่หนองบัวเนี่ย นะอยู่ที่ราชภัฏก็ไปตลาดหนองบัวก็จะมีผัก นะมี มะเขือพวงมะเขือเปราะนะมี ยอดตำลึงนะมีผักบุ้งนาอะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าเขาไปหามา วันนี้ผมไปรับประทานอาหารใต้ในเมืองนะครับไปเจอลูกฉิ่งนะลูกฉิ่งฮะคนภาคกลางไม่รู้จักมันคล้ายๆลูกเดือยแต่ลูกมันเล็กกว่านะแล้วกินเคี้ยวดังป๊อกป๊อกเลยอร่อยนะครับผมก็ถามแม่ค้าว่า เอาลูกฉิ่งมาจากไหนเอามาจากใต้หรือเปล่าเขาบอกเอ่อ ลูกฉิ่งเนี่ยเขามีขายกิโลหนึ่งเป็นร้อยนะเขาปลูกบอกอ้าวนะ ผมก็บอกว่าเออเมื่อก่อนเนี้ยผมเป็นเด็กเนี้ยไม่ต้องปลูกครับมันขึ้นเองลูกขิงลูกเดือยนะครับลูกเดือยนี้กินไม่ได้เพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วสุกมันก็หล่นลงมาเต็มพื้นไปหมดนะครับ นะครับอันนี้ก็คือคืออยู่กับอาหารที่เป็นธรรมชาตินะ อาหารที่เราเอ่อจะเห็นว่าคุณป้าคุณยายคุณลุงคุณตาที่อายุยืนยืนเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้กินอาหารที่ปรุงอะไรแบบภัตตาคารเลยนะครับนะกินแต่ข้าวขาหมูหูฉลามน้ำแดงไม่นานก็เสียชีวิตนะครับผม ทีนี้เรื่องของ อากาศนะอากาศเนี้ยถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ต้องทำใจหน่อยนะบอกว่าเกิดห้องแอร์เรียนหนังสือก็ห้องแอร์นะครับทำงานห้องแอร์ ในที่สุด ก็ได้อยู่โรงแอร์นะครับ <laughs> ก็คือ ร่างกายมันมันก็อ่อนแอนะครับนะ เพราะฉะนั้นอากาศที่เป็นธรรมชาตินะออกมาเที่ยวต่างจังหวัดบ้างมาเมืองกาญจนบุรีบ้างอะไรแบบนี้นะครับนะซึ่งก็ไม่ไกลในวัง พักผ่อนวันหยุดมาเช้ากลับเย็นหรือว่าเราอยู่ในทุ่งในนาในไร่นะครับอยู่กับป่ากับต้นไม้เนี่ยนะอากาศดีอารมณ์ดีนะครับนะก็คืออีกตัวก็คืออารมณ์นั่นเองนะอากาศดีก็จะทำให้อารมณ์ดีและสุขภาพร่างกายก็ดีแล้วก็สุดท้ายก็คือการขับถ่ายที่เรียกว่าอที่เรียกว่าอุจจาระอย่าท้องผูกนะครับบางคนบอกท้องผูกบ่อยนะเดี๋ยวก็ท้องผูกอาจจะบางทีก็ปวดท้องนะฮะ กรดไหลย้อนอะไรแบบนี้นะครับพอไปตรวจอีกทีหนึ่งมะเร็งระยะที่สามที่สี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องขับถ่ายเนี่ยต้องให้สม่ำเสมอทุกวันนะครับถ้าตื่นนอน เข้าห้องน้ำ นะวันหนึ่งสักหนึ่งครั้งหรือสองวัน หนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งยังไม่ถ่ายเลยนะครับ นะโรคริดสีดวงทวารก็จะมาอีกนะเพราะฉะนั้นเเหมือนรับประทานกล้วยน้ำว้านะครับรับประทานพวกผัก ธรรมชาตินี่ครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะแต่รับประทานแต่หมูนะเนื้อนะก็ก็จะไม่มีกากใยอาหารนะครับผม เพราะฉะนั้นการขับถ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เอาของเสียออกจากร่างกายนะเพราะว่ารับประทานเข้าไปแล้วนะลงไปนะถึงกระเพาะนะย่อยนะก็เป็นเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆลงไปถึงลำไส้เล็กนะก็มีการเอ่อเรียกว่ากลั่นกรองอีกทีหนึ่งนะฮะในที่สุดไปถึงลำไส้ใหญ่ก็เป็นกากอาหารแล้วถูกไหมครับนะก็ออกทวารหนักแต่ที่ถ้าไม่ออกอ่ะมันอุดตันอยู่นะไม่ออกนะกินได้แต่ถ่ายไม่ออกเอ่อคิดดูสิครับร่างกายมันก็จะไม่มีการเรียกว่าทยอยเอาของเสียออกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเอ่อใช้วิถีธรรมชาติก็คือออกกำลังกายอาหารอากาศอารมณ์แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเนี่ยครับจะแก้อย่างไรครับในเรื่องของเอ่อผิวพรรณนะที่แห้ง นะหน้าอกที่มันเล็กลงมันหย่อนนะครับช่วงคลอดที่มันแห้ง มันคันมันเจ็บนะครับแล้วก็กระดูกที่มันพรุนไป นะครับอันนี้เมื่อผมอ่านในใน ทางการแพทย์แล้วก็บอกว่า มันขาดฮอร์โมนที่เรียกว่าเอสโตรเจนหรือเอสโตรเจนนะครับแล้วมันทำให้เกิดภาวะเหล่านี้ทั้งหมดเลย ทีนี้ เขาแก้ก็คือเขาจะขายขายฮอร์โมนตัวนี้แพทย์เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเราไปซื้อกินนะครับ ก็ก็อาจจะแก้ได้แต่ผมก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะครับผมทีนี้ถ้าแก้ที่ต้นเหตุนี้ฮอร์โมนตัวนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับ มีเพศสัมพันธ์หรือมีเซ็กส์นะมันก็จะเกิดฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าผมเชิญชวนให้ท่าน มีเรื่องเหล่านี้นะครับนะเพราะว่าท่านก็มีครอบครัวนะมีสามีภรรยานะท่านก็ก็ต้องใช้วิถีของ เอ่อชีวิตคู่เนี้ยมาบำบัดนะครับมาบำบัดแล้วมันก็จะแก้ปัญหาได้นะครับทีนี้การที่จะใช้ชีวิตคู่การอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเนี่ยมาบำบัดเนี่ยเราก็ต้องรู้เข้าใจกันนะครับนะอย่าเบื่อกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันต้องรู้เข้าใจว่าเออเออมันทำให้สุขภาพดีนะมันช่วยส่งเสริมในเรื่องร่างกายให้มันมีความแข็งแรง ทีนี้จะใช้อย่างไรก็คือต้อง เอ่อ สร้างความรู้สึกดีๆต่อกันนะประทับใจต่อกัน ก็คือสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเราก็ หัวลึกถึงระลึกถึงคืนวันเก่าๆตอนที่เราจีบกันใหม่ๆนะครับตอนที่เราเอ่อไปเดทกันไปเที่ยวกันนะครับอะไรแบบนี้ครับเราก็นึกถึงคุณความดีของเขาเขาก็นึกถึงความดีของเราก็คือจิตใจของเรากับของเขาเนี่ยมันก็จูนตรงกันนะครับไม่ใช่เอ่อเรียกว่านอนกันคนละทางนะหันกันคนละมุมเตียงแบบนี้นะครับมันมันก็แก้ปัญหาโรคโรคนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องหันหน้าเข้าหากัน นะครับผม เอ่อก็ต้องพูดจาดีๆเมื่อใจเราจูนตรงกันแล้วเราก็ต้องพูดจาดีๆนะฮะพี่คะพี่ขาน้องจ้าน้องจ๋าอะไรแบบนี้พูดคำพูดเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีนะความเสน่หานะความ รู้สึกที่อยากจะอยู่ใกล้นะครับเราก็ต้องพูดจาเพราะๆคำพูดพูดจาที่ดีต่อกันนะไม่โวกเวกโวยวายไม่ขี้บ่นไม่เป็นแผ่นเสียงตกร่องนะครับนะแล้วก็รู้เข้าใจให้สิทธิ